ดูดวงรายวันของวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับ วันขึ้น สิบสี่ ค่ำนะฮะเดือน แปด ปีเถาะนะครับ อ่ะนะวันนี้ดวงของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันรวมทั้งวันพุธกลางคืนด้วยเป็นวันที่ แปด นะครับ จะเป็นอย่างไรวันนี้ใครจะมีโชคนะจะได้รับพลังงานไพ่อย่างไรนะครับ ก็ติดตามรับชม สีที่ใช้เสริมโชคลาภในวันนี้แล้วก็เป็นสีฟ้านะครับแต่ส่วนสีที่มีการอุปถัมภ์และเป็นพลังก็คือสีดำนะฮะสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะครับช่วยกดหัวใจกดไลค์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แชร์คลิปนี้ออกไปเป็นธรรมทานนะครับ คอมเมนต์เพื่อนะครับรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตให้กับตัวคุณเองนะครับผม นะแต่ใครที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆของอาจารย์นะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกแพลตฟอร์มเอาไว้เลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะดูดวงส่วนตัวนะครับอตอบได้ทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะครับคุยกับอาจารย์ได้นะครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมใครสนใจนะครับทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยครับอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับตั้งจิตอธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรมครูองค์พระปู่ฤาษีและพระพิฆเนศนะครับใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับอาจารย์จะเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์มาดูว่าได้พลังงานไพ่อะไร อ๋อได้ไพ่สี่ดาบนะครับวันนี้เนี่ยนะพลังงานไพ่ค่อนข้างจะเป็น ความเครียดนะครับปัญหาที่รุมเร้านะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับคุณควรจะ ปรับนะครับจิตปรับใจออกกำลังกายอย่าไปหมกมุ่นกับปัญหาให้มากเกินไปนะครับทุกอย่างจะเริ่มดีนะครับ ใจของคุณต้องดีขึ้นก่อนนะครับกิจการถึงจะ ผ่านไปได้รวมทั้งการเงินนะครับนะวันนี้เครียดไปก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับ นิ่งๆสงบสงบนะครับนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญนะครับสุขภาพนะให้ระวังเรื่องของความเครียดนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่ดีเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปเสาะหาในเรื่องของเนื้อคู่เนื้อคู่เลยวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับคนที่มีคู่นะครับ จากสี่ดาบนั้นให้ระวังเรื่องของการคิดเยอะของเราเองนะครับมัน ก็เลยทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเป็นองค์เทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคนะครับผมแล้วจะได้มีโชคลาภกับเขาบ้างเนาะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับตั้งจิตอธิษฐานมานะครับนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ นับถือ ได้ไพ่ หกไม้เท้านะฮะกิจการของคุณไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียร ชัยชนะความสำเร็จนะครับนะกิจการที่คุณทำอยู่วันนี้แฮปปี้มากๆจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับต้องมีความมั่นใจนะครับต้องสู้ต้องลุยเฉพาะไพ่ใบนี้เลยนะครับมันคือความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของเงินก็เหมือนกันนะครับวันนี้จะเจรจาจะค้าขายจะอะไรก็จะมีเงินเข้านะครับโชคลาภก็ลองเสี่ยงดูบ้างก็ดีนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ ก็แข็งแรงครับนะให้หมั่นดูแลบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนั้นนะครับจะมีคนที่รักคุณแล้วก็ดูแลคุณ ได้ดีนะครับนะ คนที่มีคู่นะครับดวงความรักของคุณเริ่มดีขึ้นนะครับความมั่นคงความชัดเจนในความรักนั้นถือว่าดีมากเลยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับนะใครที่มีพระนางพญาแล้วก็อย่างดีเลยนะครับหรือว่าจะไปขอพรกับพระแม่ลักษมีก็ได้นะครับจะได้มีโชคมีลาภครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ว้าวนะฮะได้ไพ่ The Empress นะฮะเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับวันนี้นะจะทำอะไรก็มักจะมีคนให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีด้วยนะงานของคุณเลยประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับต้องพูดดีนะครับต้องใช้การเจรจาที่ดีนะครับ การเงินก็เช่นกันครับวันนี้นะนะฮะถ้าจะไปซื้อถ้าจะไปเสี่ยงโชควันนี้จะมีโชคลาภจากผู้หญิงนะครับหรือเพื่อนต่างเพศสุขภาพดูแข็งแรงนะครับวันนี้การเจ็บป่วยก็จะหายนะครับ คนโสดครับวันนี้มีคนแอบรักนะครับมีคนเขาปักจิตปักใจไว้ที่คุณนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณแฮปปี้มีความสุขนะครับมีความชัดเจนนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับไพ่ The Empress ต้องบูชาพระแม่ลักษมีนะครับ ก็จะมีความสุขและประสบความสำเร็จครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ Justice นะครับเป็นไพ่แห่งการตัดสินเป็นไพ่แห่งการชั่งน้ำหนักการตัดสินใจ นะครับไพ่ใบนี้นะครับมักจะมีความอ่อนไหวนะในเรื่องต่างๆที่เข้ามานะครับคุณต้องมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ยุติธรรม นะงานของคุณถึงจะไปได้นะครับแต่การเงินครับวันนี้ก็ ยังถือว่าโชคลาภก็ยังพอมีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับจะให้ใครหยิบยืมเงินไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของน้ำเหลืองเสียนะครับนะหรือว่าความเครียดเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักอาจจะต้องแบบเลือกนะครับสิ่งที่ดีนะครับให้ระวังคนที่มีตำหนิจะเข้ามา คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นมีการคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับถ้าคุณเห็นอกเห็นใจกันเชื่อว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ขอพรกับองค์พระแม่ อุมาเทวีหรือพุธกลางคืนนะครับให้ขอพรกับพระแม่สุรัสวดีนะครับผมสุรัสวตี ท่านที่เกิดในวัน พฤหัส ว้าวนะฮะได้ไพ่หนึ่งถ้วยด้วยนะฮะวันนี้นะครับคนที่ตกงานนะก็จะได้งานจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับ นะโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับนะเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วงวันนี้นะนะครับการเงินครับจะมีโชคลาภจากเพื่อนต่างเพศนะครับอาจจะได้เงินนะครับอาจจะได้โอกาสดีๆหรือว่ากิจการการค้าจะดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงนะครับแต่ต้องพักผ่อนหน่อยนะนะครับคนโสดนะครับวันนี้ถ้าคุณยังไม่มีแฟนก็จะมีคนมาแอบมาขายขนมจีบให้กับคุณนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณมักจะได้ของดีนะครับได้โชคลาภจากแฟนหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอพรกับเทพีแห่งความรักก็คือพระลักษมีนะครับจะได้มีความสุขและโชคลาภเข้ามาครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ โอ้โหได้ไพ่สามเหรียญกิจการของคุณนั้นต้องเหนื่อยหน่อยนะครับในวันนี้นะเป็นไพ่แห่งการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้วางแผนดีๆในการทำงานนะครับเพราะว่างานของคุณนั้นมักจะทำเยอะแต่ก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็น ในหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าดีนะครับ ขยันไว้ก่อนเป็นการฝึกนะการเงินครับวันนี้นะฮะเขาบอกว่ายังได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเพราะนั้นแล้วต้องวางแผนในการใช้จ่ายในเรื่องการเงินครับสุขภาพให้ดูแลในเรื่องของการกินการอยู่ด้วยนะครับนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของท้องไส้อะไรเงี้ยนะครับ คนโสดครับความรักของคุณนั้น คุณต้องชัดเจนคุณต้องบอกและต้องแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณรักเขานะครับคนที่มีคู่ครับในวันนี้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักนะครับแต่เชื่อว่าคนคู่ของคุณเขาก็รักคุณอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ค่อยลงให้กันเท่านั้นเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่ง ความสำเร็จนะปางประทานพรครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับให้หกไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณนั้นมีการปรับตัวที่ดีเป็นไพ่แห่งชัยชนะเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้คุณต้องลุยนะครับกิจการของคุณถึงจะไปต่อได้และก็ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับนี่วันนี้นะครับอ่ามันจะเจริญเติบโตค้าขายก็จะขายได้ดีครับการเงินนะครับวันนี้จะมีเงินเข้ามานะครับจากการค้าการขายการทำธุรกิจครับโชคดีมากๆสุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะครับเออแล้วก็บำรุงร่างกายกันด้วยเนาะคนโสดครับวันนี้มักจะมีคนเข้ามาชอบคุณเพราะคุณเป็นคนเก่งนะครับมีเสน่ห์นะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักนั้นคุณเอาชนะใจคนที่คุณรักได้นะครับและที่สำคัญคุณจะได้โชคลาภจากแฟนของคุณด้วยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับผมหรือพระภูมิเจ้าที่ก็ได้นะครับเคล็ดลับเสริมดวงโชคลาภในวันเสาร์นะครับนะนะให้นำดอกไม้สีม่วงนะครับอ่าสิบดอกนะแล้วก็อ่าอะไรนะสังฆทานยาไปถวายพระนะครับดอกไม้สีม่วงนั้นไปถวายพระปรางนาคปรกนะครับพระปางนาคปรกนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับวันนี้ใครชมจนจบใครที่กดแชร์กด repost ใน TikTok นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยโชคดีทุกท่านครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอทุกคนถูกหวยร่ำรวยโชคดีครับสวัสดีครับ